สำหรับท่านที่มองเห็นอยู่ไกลๆนะครับ ก็จะมีวัวนะครับ หนีน้ำ อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นเหมือนลักษณะเหมือนเกาะ นะครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตานะครับ ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิต โอ้โห นี่คือเส้นทางถนนลพบุรีราเมศ เส้นทางมุ่งหน้าสู่หาดใหญ่ การจราจรทุกอย่างโดนตัดขาดอย่างสิ้นเชิง แม้แต่รถโฟร์วีลใหญ่ยังไปไม่รอดนะครับ ยกเว้นรถทหารอย่างเดียว เบื้องต้นตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องอาหารนะครับที่ดีที่สุด ที่จะเข้ามาช่วยบำบัดได้นะครับ สำหรับผมขอรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ